ต้นหอมงัดภาพเบื้องหลังโชว์ยืนยันบริสุทธิ์ใจไม่มีเกินเลย เป็น YouTube ตอนที่แฟนๆเข้าไปชมมาที่สุดตั้งแต่ทำรายการหอมรับแขกก็ได้ว่าสำหรับตอนนวดแฝนนาบ แต่ก็มีเรื่องให้ต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์ออกมาพูดถึงที่สุดก็ว่าได้ ตั้งแต่มีคนโทรไปหาทีมงานเพราะนึกว่าเบอร์หมอนวดจนต้องออกมาประกาศเป็นเบอร์ทีมงาน ล่าสุดสาวต้นหอมก็เจอคอมเมนต์ถามเข้าไปเยอะว่าตอนอัดคลิปเทปนี้รู้สึกยังไงบ้าง คิดเกินเลยไปกับแขกบ้างไหม พิธีกรสาวเลยงัดภาพเบื้องหลังตอนถ่ายทำมาให้ดูกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า มีคนถามว่าตอนถ่ายหอมรับแขก EP ล่าสุด หอมคิดอะไรเกินเลยไหม อ่ะ มึงดูทีมงานเบื้องหลัง สภาพที่ทุกคนจ้องมาที่กูนะ เป็นคำตอบละกันเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีคนบอกว่าอยากรู้เบื้องหลังการถ่าย เอาแค่ภาพนิ่งมาให้ดูละกันนะคะ หอมรับแขก EP 5 ใครเป็นหนึ่งใน 3.7 ล้านวิวบ้างคะ แท็กเพื่อนขี้มอย